Genshin Impact อยากจะเล่นต้องมีงบเท่าไหร่ วันนี้ iHAVECPU มาคุยกันครับ พูดถึงเกม Genshin Impact ครับ เกมที่ยอดนิยมมากที่สุดในตอนนี้ เชื่อว่าต้องมีชื่อของ Genshin Impact ขึ้นมาอยู่แน่นอนนะครับ ทั้งแบบในมือถือและในแบบ พี ซี นั่นเอง กับรูปแบบการเล่นที่มีสนุกมีความหลากหลาย รวมไปถึงมีตัวละครที่มีเสน่ห์อีกทั้งมีงานภาพที่ดี มีความสดใส มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ skill อะไรต่างสวยงาม แน่นอนครับ สเปคคอมที่ใช้หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าจะควรเริ่มต้นไหนดีคราวนี้เดี๋ยวเรามาแกะสเปคกันว่าสเปคขั้นต่ำที่สามารถที่จะเล่นเกม Genshin Impact ได้นั้น มันมีสเปคอะไรบ้างนะครับ สเปคขั้นต่ำครับที่แนะนำนะครับก็คือ minimum requirement เนี่ยจะประกอบไปด้วย ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า อันนี้เขาไม่ได้บอกว่า ไอ ห้า Gen ไหนนะเขาต่างก็บอกว่า ไอ ห้า นะแล้วว่า เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ซึ่ง เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า เนี่ย ไอ ห้า มีทั้ง Gen สอง Gen สาม ถึง Gen สิบสอง ใช่ไหมฮะรวมถึงถ้า Ryzen ห้า เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ Ryzen หนึ่งพัน Series ไปจนถึง ห้าพัน Series แล้วนัดตอบไม่ได้ดังนั้นเนี่ยผมเองเดี๋ยวจะทดสอบประมาณ ไอ สาม แล้วกันนะครับ Memory เขาขอแปดกิกครับ การ์ดจอ NVIDIA GeForce จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ครับ แล้วก็ DirectX เวอร์ชันสิบเอ็ด Storage เนี่ย หรือว่าพื้นที่ในการที่จะลงเกมเนี่ย สามสิบกิกะไบต์ คราวนี้นี่คือนั่นคือ Minimum ครับ แต่ว่าอันนี้คือ Recommend Spec ที่ผมกำลังพูดถึงตอนนี้คือสเปคขั้นต่ำที่เขาแนะนำหนึ่งคือเขาขอ ไอ เจ็ด นะครับ ไอ เจ็ด แน่นอนอาจจะเป็น ไอ เจ็ด Gen เจ็ด ก็ได้ สี่ Core แปด Thread แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองทดสอบดู ไอ สาม Gen สิบ แล้วกันนะครับ Memory สิบหกกิกครับ การ์ดจอ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกหรือมากกว่านะครับ DirectX สิบเอ็ด แล้วก็ Storage เป็นทั้งหมด สามสิบกิก แต่คราวนี้สเปคที่ผมใช้ทดสอบจาก iHAVECPU เนี่ยก็คือราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ ไอ สาม สิบ หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread สี่จุดสี่ แรม สิบหก เมนบอร์ด เอช สี่หนึ่งศูนย์ การ์ดจอ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ กิก ซึ่งเป็นสเปคที่แบบไม่ถึง สองหมื่น ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูผล test ของสเปคนี้เลยครับ ที่จะได้เล่น Genshin Impact กันฮะเนื่องจาก Genshin Impact นั้นมันล็อกเฟรมไว้ที่ หกสิบ เฟรม ทำให้ผมต้องปรับภาพเป็น medium ดังนั้นเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ หรือ Full เอช ดี ปรับภาพกลางครับ frame rate จะสังเกตดูว่ามันค่อนข้างที่จะแบบค้างไว้เลยที่ หกสิบ เฟรม ซี พี ยู ทำงาน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การ์ดจอทำงาน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าการ์ดจอที่ทำงานไม่เต็มนะครับ เพราะว่า frame rate เนี่ยมันเหมือนถูกล็อกไว้ที่ หกสิบ เฟรม ก็คือเล่นได้แบบสบายๆ เป็นไงกันบ้างครับกับผล test กับสเปคในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ก็คือสามารถที่ได้ Genshin Impact ได้ตามที่ผมพูดไว้เลยนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าอยากประกอบคอมหรืออยากเลือกสเปคเลือกไม่ถูกอะไรยังไงทักที่แฟนเพจ iHAVECPU และทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คลิปด้วยถ้าคุณชื่นชอบครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับ